ทำไมออกกำลังกายในช่วงเช้า ช่วงบ่ายมักจะมีอาการง่วงเพลียไปตลอดทั้งวัน คือหนึ่งเลยนะ บางคนออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยไม่ทานอะไรเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่ากลัวอ้วน แต่ถ้ายิ่งเป็นอย่างเงี้ยสังเกตไหมคะ ยิ่งง่วงยิ่งเบลอ เพราะว่าร่างกายมันไม่มีพลังงานไงล่ะคะสองหลังจากออกกำลังกายเสร็จแนะนำเลยนะคะ ว่าในมื้อนั้นเนี่ยควรจะต้องมีโปรตีน เพราะถ้าไม่ทานโปรตีนเนี่ยแน่นอนค่ะว่าร่างกายจะไม่มีอะไรไปซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอ ฉะนั้นควรทานโปรตีนหลังจากออกกำลังกายเสร็จสามขาดน้ำค่ะ ออกกำลังกายมาสักขนาดนั้นเหงื่อท่วมขนาดนั้น ลองดื่มน้ำเข้าไปก่อนเยอะๆ เพราะน้ำเนี่ยจะช่วยทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นค่ะ สี่ อาการนอนน้อยค่ะไถ TikTok ทั้งวันทั้งคืน ไม่รู้จักหลับไม่รู้จักนอน แล้วก็ไปตื่นออกกำลังกาย แล้วหลังออกกำลังกายแน่นอนค่ะ ร่างกายฉลาดมาก ร่างกายเลยอยากให้เราเนี่ยพักผ่อนให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มีออกกำลังกาย คุณควรจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ลองเอาสี่ข้อนี้มา checklist ดูนะคะ ว่าคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ รับรองได้เลยว่าการฟิตหุ่นของคุณจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ แต่ถ้าอยากรู้เทคนิควิธีการเลือกทานของมินสามารถปรึกษามินส่วนตัวได้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ